Mesut Özil กองกลางอดีตแชมป์โลกโอซิลในอดีตตัวเขาเคยค้าแข้งให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ในสเปน จนในปี 2013 อาร์เซนอลได้ซื้อเจ้าตัวมาร่วมทีม 42.5 ล้านปอนด์ในช่วงแรกๆ เจ้าตัวเหมือนจะยังปรับตัวกับบอลอังกฤษไม่ได้ จนเข้าช่วงฤดูกาล 2015 ถึง 2017 น่าจะเป็นช่วงที่เจ้าตัวงัดฟอร์มที่ดีที่สุดกับอาร์เซนอลแล้วแอสซิสต์กระจุยกระจาย จนได้รับฉายาว่าราชาแห่งการแอสซิสต์หลังจากหมดช่วงเก่งของเจ้าตัวนั้นต้องใช้คำว่าดิ่งลงเหวเลยก็ว่าได้ รวมถึงเรื่องออกมา call out เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน แต่กลับโดนโจมตีหนักกว่าเดิมซะงั้น พอมีหลายเรื่องรวมกันก็เลยไม่เป็นที่ต้องการของโค้ชอีกต่อไป จนถูกปล่อยตัวไปเฟเนบาเช่ และล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เราไปดูสถิติและรางวัลส่วนตัวของเจ้าตัวกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ลงเล่น 737 นัด รวมทั้งสโมสรและทีมชาติทำประตู 137 ประตู แอสซิสต์ 262 ครั้ง แชมป์โลก 1 สมัย แชมป์ลาลิกาสเปน 1 สมัย แชมป์ FA คัพ 4 สมัย และรางวัลส่วนตัวอีกเพียบ